สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้เราจะมาต่อแถวที่ หก กันนะคะ เราจะต่อแถวที่ หก อ่ะ มาทวนนิดนึง เวลาเราขึ้นแถวใหม่ โซ่เท่าไหร่คะ ขึ้นแถวใหม่ทุกครั้งโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำ X ลงข้างๆนะคะ ช่องข้างๆนี้เห็นไหม แถวที่หกนี้จะเป็นแถวดอกนะคะ แถวที่ห้าจะเป็นแถวตัวฐานดอก พอแถวที่หกจะเป็นแถวดอก ซึ่งมันก็จะเหมือนแถวที่เท่าไหร่ แถวที่สองนะคะ ตัวดอกทำยังไง อ่ะ ทวนทวน เพราะเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วนะ ตัวดอกทำไงคะ อ่ะ ครูถักไปก่อน อ่ะ ทำได้ไหมนะคะ อันนี้คือตัวดอกมัน หลังจากที่เราโซ่เจ็ดแล้วนะคะ เราทำ X ลงข้างๆ เราก็จะทำตัวดอก ตัวดอกมันซึ่งมีสามกลีบ อันแรกสี่นะคะ อันแรกสี่ สี่หลัก อันที่สองห้า อันที่สามสี่ แล้วก็ทำ X ลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงช่องถัดมา พอหนึ่งคอ เราจะทำกลีบดอก พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โซ่สาม อันนี้ครูกำลังทวนให้นะคะ หลังจากนั้นโซ่สาม พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โซ่สาม โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคออีก หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ครบสาม แล้วก็พอหนึ่งคอครบสาม รวมโซ่นี้ด้วยนะ หลังจากนั้นก็ X ลงช่องถัดมา อันนี้ครูทวนนะคะ เพราะว่าเราทำดอกที่สองกันแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยโซ่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า ไม่ต้องตะนอยว่าครูถักเร็วนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นดอกที่สองแล้ว โซ่ห้าแล้วก็มาทำดอกมัน ถักมานะคะเราจะเจอกันตรงช่วงที่มันเป็นที่เราทำเครื่องหมายไว้เนี่ย ช่วงรอยแยกตรงนี้ช่วงแยกตรงนี้นะคะเราจะเจอกันตรงนี้นะ ถักมานะ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักมาจนถึงไอ้ตรงแยกตรงที่เราทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ มันก็เมื่อเราถักดอกเสร็จมันจะถึงตรงนี้นะคะมันจะเข้ามุมตรงนี้พอดี ให้เราทำ X ลงนี้ก่อน ลงช่องนี้ก่อน แล้วจึงตามด้วยโซ่สี่ค่ะพอหนึ่งคอ ลง หลักมัน ครูจะเน้นมากเลยตรงนี้ว่าโซ่ห้ามหายนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สี่ ลงหลักถัดมา X ลงหลักถัดมามันจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำกลีบดอกมัน เราก็จะทำกลีบดอกมันให้ครบนะคะตามลักษณะของลายก็คือสามกลีบ เมื่อเราถักไปถักมาเมื่อเราถักไปถักไปเรามาถึงตรง ตรงช่วงที่มันเป็นอันนี้นะคะช่วงที่มันเป็นไอ้ตัวนี้อีกอะ ช่วงที่มันเป็นรอยแยกอีกเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ นะคะมันจะมีทั้งหมดสี่มุมเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว ต้องเข้าใจนะคะเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยครูจะปล่อยละนะคะครูจะปล่อยให้คุณทำเองแล้วนะคะ เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวนี้กันแล้วแถวนี้เราเรียกว่าแถวดอกนะ เมื่อเราถักครบสามกลีบดอกแล้วเราก็ทำ X ลงช่องถัดมา จบด้วยโซ่สี่ นับไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่อง นะคะแล้วก็จบปกติ อ่ะก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวดอก ต่อมานะคะเป็นแถวอะไร ต่อมาเป็นแถวโซ่ นะคะ หลังจากแถวดอกแล้วมันก็จะเป็นแถวโซ่ใช่ไหม เราจะขึ้นแถวใหม่ซึ่งเป็นแถวโซ่ ขึ้นแถวใหม่โซ่ เจ็ด นะคะแล้วก็ X ลงข้างๆนี้ ขึ้นแถวปกติแหละโซ่เจ็ด X ลงข้างๆนี้ โซ่ห้า กลีบดอกที่หนึ่ง โซ่ห้า โซ่ห้าเดี๋ยวดูใหม่นะโซ่ห้าแล้วกลีบดอกที่หนึ่งนะคะแทงไปนี่ ดึงผ่าน กลีบดอกที่หนึ่งดึงผ่าน โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กลีบดอกที่สองตรงกลาง พับดอกมันลงมา ทำ X โซ่ห้า กลีบดอกที่สาม เหมือนกลีบดอกที่หนึ่ง นะคะ ดึงผ่านไปเลย หลังจากนั้นก็โซ่ห้า มานี้มาโซ่ห้านี้ โซ่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้ากลีบดอกที่หนึ่ง กลีบดอกที่หนึ่งนี่เราดึงผ่านไปเลย เอาใหม่เอาใหม่ดึงผ่านไปเลยนะ กลีบดอกที่สอง ลงกลางกลีบตรงนี้ ทำ X ลง โซ่ห้า กลีบดอกที่สาม เหมือนกลีบดอกที่หนึ่ง อันนี้โซ่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ เหมือนแถวที่อะไหร คุ้นไหม ตอนนี้มันเป็นลักษณะของการวนดอกแล้วนะคะ ลักษณะของแถวนี้เราก็จะถักเหมือนแถวที่สาม นะคะพอต่อมาเราขึ้นต่อมาก็เป็นแถวโซ่เหมือนกัน เราจะถักเหมือนแถวที่สี่ เราจะถักวนแบบนี้นะคะแถวที่เป็นโซ่แรกเนี่ยแถวที่เป็นโซ่ฐานแรกเนี่ยเป็น ฐานที่สำคัญ ดอกคุณจะตรงหรือจะเบี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าใครไม่แน่ใจให้วนวีโอนะคะ แต่ถ้าใครแน่ใจแล้วให้ถักวนไปเลยตามลักษณะของลายดอก เราจะทำแบบนี้ จนให้ได้ดอกมันขยายนะคะแล้วถ้าเราทำแบบนี้นะดอกมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเราจะทำแบบนี้ให้ได้ความ จะเรียกว่าความอะไรอ่ะให้ได้ความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการนะคะเราถักวนอย่างเงี้ย ให้ได้ความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการเมื่อได้ตอนนั้นแล้วเรามาเจอกันนะคะ สำหรับคนที่เรียนคอร์สออนไลน์กับครู ให้ส่งการบ้าน การบ้านนะคะให้ทำให้ได้ความยาวของรอบวงแขน แล้วส่งการบ้านนับจำนวนดอกมาให้ครูดูก่อนนะคะ วิดีโอน่าจะเป็นวิธีการรวบแขนนะคะหลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้ว เจอกันวิดีโอหน้านะคะ